ไวยากรณ์ที่ออกสอบบ่อยในข้อสอบ HSK 4-5-6 เวลาที่อยากจะถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่ ต้องการคำตอบอยากจะเค้นคำตอบออกมาให้ได้ก็ให้ใช้คำนี้ค่ะ到底到底วิธีการใช้ง่ายมากคือ到底แล้วตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะหาคำตอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น你到底要吃什么你到底要吃什么แปลว่าตกลงแล้วเธอจะกินอะไร你คุณหรือเธอ到底นะคะเป็นตัวที่ต้องการถามคำตอบ要吃什么要แปลว่าจะต้องการ吃กิน什么อะไร你到底要吃什么ตกลงแล้วเธอจะกินอะไร หรือเวลาที่แบบนักเรียนอยากจะถามว่าตกลงแล้วเธอจะเข้าร่วมไหมตกลงแล้วเธอจะเข้าร่วมหรือเปล่า ก็ถามแบบนี้เลยค่ะ你到底参加不参加你到底参加不参加你แปลว่าคุณหรือเธอ到底หน้าสิ่งที่เราต้องการคำตอบนะคะคือ参加不参加参加แปลว่าเข้าร่วม不แปลว่าไม่参加เข้าร่วม参加不参加เข้าหรือไม่เข้าร่วม你到底参加不参加หรือถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าอะตกลงแล้วเขาจะมาเมื่อไหร่ตกลงแล้วเขาจะมาเมื่อไหร่เรารอนานแล้วอะถามแบบนี้ค่ะ他到底什么时候来他到底什么时候来他เขา到底วางหน้าสิ่งที่เราต้องการคำตอบค่ะว่า什么时候来什么时候แปลว่าเมื่อไหร่ตอนไหน来แปลว่ามา什么时候来มาเมื่อไหร่他到底什么时候来ตกลงเขาจะมาเมื่อไหร่แบบทดสอบค่ะต้องลองมาแต่งประโยคกันถ้าอยากจะถามแฟนคนจีนว่าตกลงแล้วเธอรักฉันหรือเปล่าตกลงแล้วรักฉันหรือเปล่าจะต้องถามเป็นภาษาจีนยังไงลองพิมพ์คำตอบไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ Poppy Yang เราซื้อด้วยนะคะนักเรียนอยากจะฝึก grammar อยากได้ grammar แน่นๆเน้นๆแล้วก็ฝึกแต่งประโยค Poppy Yang เราซื้อมีคอร์ส Chinese Grammar Level 1 กับ Level 2 2 คอร์สเรียนต่อเนื่องกันรวมทั้งหมด 40 ไวยากรณ์ที่ออกสอบบ่อยในข้อสอบ HSK จำเป็นต้องรู้เลยนะคะซึ่งแต่ละคอร์สเนี่ยก็จะมี 20 ไวยากรณ์ที่เจอบ่อย Level 1 มี 20 ไวยากรณ์และ Level ที่ 2 ก็มี 20 ไวยากรณ์เรียนไลฟ์สดในกลุ่มปิดเลยสงสัยอะไรสามารถพูดคุยสอบถาม Poppy Yang เราซื้อได้เรียนแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ฝึกแต่งประโยคได้เรียงประโยคได้คิดไปพร้อมๆกันผิดตรงไหน Poppy Yang เราซื้อก็แก้ไขให้ถ้าถูกก็ confirm เลยว่าไปต่อได้เลยค่ะถ้าสนใจคอร์สไวยากรณ์ใครที่อ่อน grammar ไม่รู้จะเรียงประโยคยังไง แปลก็ไม่ค่อยได้มาเจอกันได้ในคอร์สนี้เลยรับรองนักเรียนได้ทั้งไวยากรณ์ได้คำศัพท์ได้การแปลได้การเรียงประโยคและนักเรียนจะมั่นใจในการสื่อสารมากขึ้นมั่นใจในการทำข้อสอบ HSK มากขึ้นใครที่ดูคลิปนี้ Poppy Yang เราซื้อให้ราคาพิเศษเลยค่ะคอร์ส Chinese Grammar Level 1 จาก 6,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้นถ้านักเรียนสมัคร 2 คอร์สคือ Level 1 กับ Level 2 2 คอร์สเรียนต่อเนื่องกันราคาพิเศษไปเลยค่ะ 3,500 บาทเท่านั้นสมัครแล้วเรียนได้เลยแล้วเจอกันในคอร์สค่ะ